ของพี่อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เกตแล้วนะครับผม ได้ไว้ได้ไว้ ก็ก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปสิงคโปร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้หิวมากหิวมากตอนนี้
เออไม่แบ่งเลยแต่เตอร์เนี่ย
มีไหมนี่มี Taokaenoi ไหม
โอ้ยไปกินบนเครื่อง
ไปกินบนเครื่อง
ผมบอกเลยว่าแซนด์วิชเนี่ยถ้ากินกับ Taokaenoi อร่อย
เขาเขาบอกว่า Taokaenoi นี่มีมีทุกอย่างได้
กับอะไรก็อร่อย
มีอะไรก็อร่อย
เรากำลังจะไปที่ไหนครับ
สิงคโปร์
สิงคโปร์
สิงคโปร์ที่ไหนที่ไหน
นะครับ
ที่ไหนนะ
ที่ Suntec City ครับผม
เถ้าแก่ Taokaenoi Land Taokaenoi Land
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเป็นนักบอลนะฮะ
ธีมการแต่งตัวของเราก็จะเป็นนักฟุตบอล
เราจะไปวิ่งกันเราจะไปวิ่งเราจะไปวิ่ง
วิ่งไปวิ่งวิ่งตูน
วันนี้วิ่งหรือว่าพรุ่งนี้วิ่ง
วันนี้วิ่ง
วันนี้วันนี้
ใช่เพราะฉะนั้นพวกคุณต้องแพ้ผม วันนี้เราก็จะแบบหาผู้โชคดีนะครับจาก ห้า คนเป็น สิบ คนนะครับผมก็หวังว่าคนที่ได้รับเลือก สิบ คนนะครับจะเล่นเกมนี้ให้เต็มที่พวกเราก็จะเล่นเกมนี้ให้เต็มที่เช่นเดียวกัน
ใช่ครับผม
แล้วเจอกัน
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 โอ้โหแล้วตบ
ใครคือกันนะพี่
แล้วเจอกันที่สิงคโปร์ครับผม
เราเราตอนนี้ก็เวลาประมาณร่วมบ่ายโมงครับผม
ใช่เลยครับ
มีคนหลับบนเครื่องบินตลอดอ่ะ
อ๋อเขาหลับตอนจะลงครับคนเนี้ย
ไม่ไม่
ไม่ไม่คุณเลย
คุณหลับ
คุณน่ะไม่รู้เรื่องเลยเขาทำสกู๊ปกันเป็นชั่วโมงอยู่บนเครื่องบินน่ะ
ใช่
มีแต่คุณอ่ะ
เนี่ยคุณไม่รู้เรื่อง
ใช่เหรอ
เขาแข่งนี่เขาแข่งเทอร์ติสกัน
ไม่รู้เรื่อง
ตั้งแต่ขึ้นเครื่อง
ก็คุณหลับคุณจะรู้เรื่องได้ไง
ตัวอะไร
วันนี้จะมีคนมาต้อนรับเราไหมเนี่ยข้างหน้า
ไม่มี
ไม่เราแต่เราไม่ได้บอกว่าเราไม่ได้ค่อยได้บอกเขาเนี่ยว่าเรามาแล้ว
ก็บอกแล้วนี่
บอกเมื่อไหร่
นี่ไงบอก
มากันนะครับผม
นี่เราไปเตะบอลกับ Taokaenoi
เอาเป็นว่าสองวัน
เราเตะบอลหรือว่าเราใส่ชุดบอลเฉยๆเราไม่ได้เตะบอลเราใส่ชุดบอล
ใส่ชุดบอลเตะบอล เราเตะบอลด้วย
เราไม่ได้เตะบอล
เตะบอลเตะบอลเตะบอล
อะไรก็ตามแต่นะครับผมวันนี้เราถึงสิงคโปร์แล้วแล้วก็เราอยากดูข้างนอกมากว่าข้างนอกสิงคโปร์มีอะไรบ้างครับไปดูด้วยกันนะครับ
มีบอลมีบอล
ไป ไป
ไปทางนู้น
ทางนู้นเหรอ อุตส่าห์เดินตลอดเลยเดินผิดทางเหรอ
มายังไม่ถึงไหนครับผม ได้กินของดีสิงคโปร์แล้ว มันเป็นไงบ้างพี่ โดมของอันเนี้ยมันจะเป็น มันจะเป็นสวนดอกไม้ข้างในจะเป็นสวนดอกไม้ที่เป็นสวนดอกไม้
Hello, Jiaobao dot S G. We are S B five.
เราก็เพิ่ง
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์เสร็จครับผม
ซึ่งเราแปลงร่างเป็นนักบอลแล้วได้ยืนโชว์ยืนโชว์
นี่แล้วน้ำไม่หมดแล้ว
ผมบอกเลยว่า เมื่อกี้พูดภาษาอังกฤษกันรัว
ระวังเข้าวินนะ แล้วบอกเลยว่าวันนี้พี่คอปจะมาโชว์ความสามารถพิเศษให้เราดู
โชว์อะไรฮะ
ครับผม
ดื่มนี่หมดแก้ว
เฮ้ยไม่เอา
เอ้าโห
ไม่
เอ้าตอนแรกว่าบอกจะดื่ม
ใช่จะดื่มไหมเหรอ
โอ้ยสิงโตอยู่ข้างหลัง
สิงโต
ผมบอกเลยครับ ดูทรงทีมผมแล้วเนี่ย ชนะแน่นอน คลาสสิกชิคสุดๆครับผม เอาใหม่
เอาใหม่ไม่ไม่มีพลังเลย